ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมาอัปเดตให้ทุกคนเกี่ยวกับเงิน หนึ่งพัน บาทนะทุกคนที่ผมทำคลิปไปประมาณ สามสี่ วันที่แล้วประมาณนี้แหละนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับก็คือสำหรับใครนะครับที่ทำการแชร์นะจะได้รับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทนะฮะสำหรับโบนัสผู้ใช้ใหม่นะครับเราก็สามารถทำการกดคลิกรับได้นะทุกคนตอนนี้ผมรับไปแล้วจำนวนสองร้อยบาทนะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้ไหมทุกคนมาดูกันนะตัวนี้นะครับนี่ทุกคนนี่นี่นี่รายการ รายงานโบนัสพิเศษทุกคนจำนวนสองร้อยบาทนี่นี่ผมรับไปแล้วนะทุกคนหนึ่งออเดอร์นะครับแต่ละออเดอร์เราจะได้รับสองร้อยบาทนะทุกคนแต่ละออเดอร์นะถ้าครบห้าออเดอร์เราจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูคร่าวๆนะตอนนี้ผมทำภารกิจไปแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยหกบาทนะครับของ Lazada เองนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับก่อนที่เราจะมาดูกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนหรือมาดูผมครั้งแรกนะให้เพื่อนๆกดไปที่ Lazada ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับนี่จะมีตรงนี้นะใน หน้าหลักของบัญชีนะครับจะมีคำว่า Last Affiliate อยู่นะทุกคนนี่ไม่รู้ว่าออกเสียงผิดหรือเปล่าหรือออกเสียงถูกหรือเปล่าถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนี่จะมี รูปจุดสามจุดแล้วก็ด้านล่างน่าจะเป็นรูปคนหรือเปล่านี่นี่นี่จุดตรงนี้นะสีสีแดงๆตรงนี้ที่ผมคลิกอยู่ตรงนี้นะนี่นี่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยจะเจอแบบนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมยิ่งแชร์ยิ่งได้ทำเงินง่ายๆที่แอป Lazada นะครับก็รับไปแล้วนะทุกคนจำนวนสองร้อยบาทไม่รู้ว่าจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรอีกหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีนะทุกคนสำหรับบัญชีเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับตอนนี้ผมทำภารกิจไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันรับไปแล้วหนึ่งออเดอร์ทุกคนหนึ่งออเดอร์ก็จะได้รับอยู่ที่จำนวนสองร้อยบาทนะครับถ้าห้าออเดอร์จะได้รับอยู่ที่ห้าร้อยบาทแล้วก็สิบออเดอร์จะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับวิธีการนะทุกคนวิธีการเล่นละกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับให้เพื่อนๆนะครับนำลิงก์นะทุกคนที่เป็นของ Lazada นะทำการแชร์ลิงก์ทุกคนทำการแชร์ลิงก์นะให้เพื่อนของคุณนะครับเพื่อนของคุณนะนำไปซื้อสินค้าแบบไหนก็ได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสินที่มีราคาต่ำนะทุกคนหรือราคาสูงก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพียงแค่เราทำการแชร์ลิงก์แล้วให้เพื่อนของคุณทำการซื้อสินค้านะครับที่เราไปแชร์ให้เพื่อนนะหลังจากนั้นนะครับออเดอร์ของเรานะทุกคนจะโผล่มาตรงนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับจะโผล่มาตรงนี้นะครับเมื่อวานก่อนนะทุกคนเมื่อวานก่อนนะครับก็มีอัตราการคลิกอยู่ที่ยี่สิบห้าคลิกนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับสำหรับรายได้นี้จะอยู่ตรงนี้ทุกคนจะอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมกำลังจัดส่งนะครับ จะได้รับเงินนะครับก็จะมีแบบนี้ให้เพื่อนโผล่ขึ้นมานะครับ แปด จุดสามแปด บาท เก้าจุดหนึ่งห้า บาทบ้างแบบนี้นะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับการที่เราแชร์ออกไปนะครับตัวนี้เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะสามสิบวันนะครับก็มีอัตราการคลิกอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด คลิกคำสั่งซื้ออยู่ที่ ยี่สิบ คำสั่งซื้อนะจะโผล่ขึ้นมาไหมทุกคนนี่มีนะโอ้โหเยอะมากๆเลยแบบนี้นะผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วแหละนะทุกคนสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูเดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเผื่อใครที่อยากย้อนไปดูก็ประมาณนี้ละกันนะครับไม่รู้ว่าเงื่อนไขการรับเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขการรับกันดีกว่านะเงื่อนไขนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะด้านขวามือบนสุดกฎของกิจกรรมนะทุกคนหรือภารกิจนะครับนี่กฎกติกาของกิจกรรมนี้นะครับภารกิจรับ หนึ่งพัน บาทนะครับมีอยู่แปดข้อนะทุกคนเดี๋ยวมาเรามาวิเคราะห์ลองดูละกันนะครับก็คือตัวแรกนะครับผู้ใช้แอป Last Affiliate Test นะทุกคนถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะทุกคนนะครับสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ขึ้นอยู่กับวันที่คุณสมัครเข้าใช้แอปนะครับนี้ประมาณนี้ละกันสำหรับกฎข้อที่หนึ่งตัวที่สอง สองคุณจะ ได้รับรางวัลแต่ละภารกิจนะครับเมื่อทำภารกิจครบถ้วนนั่นเองตัวที่สามนะครับคุณมีเวลาสามสิบวันนะครับดูด้านบนนะทุกคนนี่ดูดูด้านบนนะตัวนี้นะครับของผมอยู่ที่ยี่สิบสองวันกับอีกสิบสี่ชั่วโมงนะครับจะขึ้นอยู่แบบนี้นะสำหรับกิจกรรมภารกิจนะตัวนี้นะครับนับจากวันที่เริ่มทำภารกิจนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ แปดวันที่แล้วนะครับมาดูตัวต่อมานะครับ ออเดอร์จะถูกนับหลังจากที่จัดส่งนะทุกคนก็คือหมายความว่าถ้าเราทำการจัดส่งแล้วนะทุกคนเราก็จะมีโอกาสได้รับหรือรอประมวลผลนั่นเองตัวที่ห้านะครับก็จะเป็นนับ เฉพาะออเดอร์ที่มีการสั่งซื้อนะทุกคนผ่านลิงก์นะทุกคนของแอป Last Affiliate Test เท่านั้นนะครับถ้าเป็นการจ่ายแบบคล้ายๆว่าเอ้ยเอาลิงก์แบบธรรมดาไปแชร์ให้เพื่อนของคุณตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่มีการทำเรื่องคืนเงินหรือถูกระบบตรวจว่าเป็นคล้ายๆว่าอืมถูกยกเลิกแล้วก็ได้รับมาประมาณนี้ทุกคนจะไม่ถูกนับนะเป็นคล้ายๆว่าปั๊มเอาเอา ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งนะทุกคนเราไปปั๊มตัวนี้ก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันตัวต่อมานะครับก็จะเป็น รางวัลนะครับจะมีการจ่ายในรอบบิลถัดไปไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยในรอบบิลถัดไปน่าจะเป็นเดือนถัดไปหรือเปล่าตัวต่อมาก็จะเป็นหากมีการรับรางวัลแล้วนะครับแต่ระบบนะครับมีการตรวจสอบว่าออเดอร์ของเพื่อนๆน่ะละเมิดนะทุกคนหรือไม่ผ่านกฎเขาได้ทุกคนรางวัลจะถูกยึดคืนทุกคนในรอบบิลถัดไปน่าจะเป็นเดือนถัดไปนั่นแหละนะทุกคนประมาณนี้นะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับผมก็รับไปแล้วจำนวนสองร้อยบาทนะครับก็จะเป็นรายงานโบนัสพิเศษนะครับไม่รู้ว่าจะรับยังไงนะต้องรอติดตามน่าจะเป็นกิจกรรมสิ้นสุดหรือเปล่าแต่มาดูนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้กรอกอะไรเลยนะทุกคนยังไม่กรอกนะสำหรับ กรุณากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับเริ่มสร้างรายได้กับเราตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำการกรอกใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำการกรอกลองดูแล้วกันผมก็สงสัยนะไม่รู้ว่าจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับใครที่เล่นก่อนผมก็เม้นหน่อยละกันตอนนี้รับไปแล้วจำนวนสองร้อยบาทสำหรับใครที่อยากเล่นของผมนะทุกคนนี้อยากเล่นเหมือนผมนะเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็เป็นรหัสเชิญไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับกิจกรรมรับ หนึ่งพัน บาทฟรีไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนเพียงแค่แชร์ลิงก์สินค้านะครับนี่กิจกรรมก็จะประมาณนี้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเองนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูลองไปเล่นดูได้สำหรับ Last Affiliate Test นะครับกิจกรรมของ Lazada จะ ใกล้สิ้นสุดลงเรื่อยๆแล้วนะทุกคนของผมก็เหลืออยู่ที่ ยี่สิบสอง วันมาดูกันนะครับสำหรับการสร้างลิงก์นะทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากรับในลิงก์นี้นะทุกคนที่มีลิงก์อยู่นี้แบบนี้อยู่แล้วเราค้นหาไม่เจอจะทำยังไงนะทุกคนเราอยากเอาลิงก์ภายนอกที่อยู่ในแอป Lazada พวกนี้เห็นไหมพวกสินค้าแบบนี้นะครับเราอยากเอาไปแชร์ให้เพื่อนนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนี่เอาสินค้าตัวนี้ละกันหลังจากนั้นนะครับทำการกดคลิกสามจุดทุกคนสามจุดด้านขวามือบนสุดนะครับกดคลิกเข้าไปนะครับหลังจากนั้นคลิกคำว่าแชร์นะครับตรงนี้นะหลังจากนั้นนะครับสำคัญมากๆเลยตรงนี้ให้เพื่อนทำการคัดลอกลิงก์นะทุกคนคำว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้กดคลิกเข้าไปนะครับตรงนี้นะตอนนี้เราก็ได้ทำการคัดลอกเรียบร้อยหลังจากนั้นกดเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะทุกคนในเมนู Last Affiliate Test นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับจะเจอแบบนี้แต่ถ้าใครไม่เจอนะครับสังเกตนะทุกคนด้านล่างการค้นหานะครับนี่จะมีคำว่าทำลิงก์โปรโมทด้วยตนเองอยู่นะจะมีคำว่าตรงนี้นะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกเข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการวางลิงก์นะครับที่เราทำการคัดลอกมาเมื่อกี้นั่นแหละทำการกดยืนยันนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการ แชร์หรือทำการคัดลอกลิงก์เรียบร้อยหลังจากนั้นทำการกดคลิกคำว่าแชร์นะครับจะเจอแบบนี้นะทุกคนจะเจอแบบนี้นะให้เพื่อนๆนะครับสังเกตจะมีคำว่าสร้างลิงก์อยู่นะให้เพื่อนคัดลอกตรงนี้นี่นี่นี่คำว่าคัดลอกตรงสร้างลิงก์นะถ้าเพื่อนๆไม่คัดลอกแล้วทุกคนผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรไหมแต่ถ้าอยากให้แน่ใจกดคัดลอกตรงนี้ดีที่สุดนะหลังจากนั้นก็ไปแชร์ให้เพื่อนของคุณได้ประมาณนี้ละกันเกี่ยวกับการสร้างลิงก์นะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำการกรอกและกันให้ทุกคนสำหรับการถอนเข้าบัญชีธนาคารนะว่าจะสามารถรับยังไงแล้วก็จะรับยากไหมนะลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันเกี่ยวกับกิจกรรมโบนัสรับ หนึ่งพัน บาทตอนนี้รับไปแล้วสองร้อยบาทนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ